ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube ครับผม ครับวันนี้ได้เข้าร่วมทำกิจกรรมทำความสะอาดตัดหญ้ากับวัด หนองกงครับผม ครับร่วมกับ ผู้นำผู้ใหญ่หมู่5ครับผมผู้ใหญ่อุทัยอินไกรดีครับผม ครับ ไปพี่น้องดูบรรยากาศ พี่น้องมาร่วมตัดหญ้าครับผม บรรยากาศครับผม ครับ ครับผม เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วทำความสะอาดแล้วครับผม เดี๋ยวไปช่วยผู้ใหญ่จัด ระเบียบเอาโต๊ะเก้าอี้ออกก่อนครับผม ครับ ไม่ไป ไหน รอล็อกนี่ ไหน รอล้างนี่ มีฟังโน้นเดียว ไหนเดี๋ยว มีรอยล็อกไปมั้งนี่ ไหน ไม่มี เอา เอาไปเลยครับเลย ไปเลยครับ <laughs> เอาเลยครับ เอาอบตได้เลยอบตนิคม ครับผม ไปแล้วอบตนิคมครับผู้ใหญ่หมู่5ครับผม ต้นไปไป ต้นไปไป เอา ผู้ช่วยหมู่5สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีผู้ช่วยหมู่5มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ณัฐพงศ์ ผู้ช่วยณัฐพงศ์ครับผม เด้อพี่น้องเอ้ยมารวมบุญทำบุญด้วยกันเด้อพี่น้อง ทำความสะอาดวัดบ้านหนองกงครับผม วันนี้วันที่18ครับก่อนเข้าพรรษาครับผม ก่อนเข้าพรรษา ทำบุญใหญ่ครับพระอาจารย์ท่านได้เตรียม เครื่องดื่มเอาไว้ให้ พี่น้องที่เข้ามาร่วม ทำความสะอาดวัดทำ ก่อนเข้าพรรษาครับผม ครับ เนี่ยเครื่องดื่มที่ท่านอาจารย์ท่านเตรียมไว้เมื่อเช้า เอาไว้ต้อนรับพี่น้องคณะกรรมการ ผู้นำ เข้ามาร่วมกิจกรรมวัดบ้านหนองกงครับผม ครับ คุณป้าสวัสดีครับคุณป้าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์ เดิน ครับสวัสดีครับคุณ ครับ
อบตยังไม่ได้นอนเลย
คุณอบตนิคม
มาจากสุราษฎร์ยังไม่ได้นอนเลย
มาจากใต้ สุราษฎร์ใต้บ่อนิคม ไป ขา สกปรกครับทางในพี่น้องข้างในศาลา แวบๆครับรองเท้าเปื้อน ถอดยากครับผมข้างในครับผม ก่อนเข้าพรรษาครับผมวันนี้วันที่18ครับผม ทางแม่บ้านทาง แม่ครัว วัดบ้านหนองกงคณะกรรมการ เขามาร่วมทำความสะอาดครับผมครับ ทำไมยายมอน โอ้ไปถวายตัวยายมอนไปถวายเองเลย แบบ ผู้ใหญ่สวัสดีครับผู้ใหญ่หมู่12
นั่นนะพอดีไอ้เจ้า
สงสัยลูกผมปิดเสียงโทรศัพท์เลย
บอกน้องด้วยแล้ววันนี้
ใครโทรมา
มันมีไอ้ อุ้มฝากจะไปเหมาเลย
คุณ ยาย สมร เอาขนมมาถวายพระอาจารย์ครับผม มาทำบุญมาเด้อพี่น้องทำบุญรวมกันทำบุญรวมกันครับผม นมตาลคุณ ยายสมรเอามาถวายพระอาจารย์ครับผม อาจารย์ครับเดี๋ยวให้แม่ครัวเขาจัดอยู่แล้วครับผม บุญ ยายสมรมาทำบุญวัน ที่18วันพัฒนาวันตัดหญ้ากับวัดครับผมวันที่18ก่อนเข้าพรรษาครับผม ครับ
วาจนะสีจังยา
ครับผมครับผมครับนมตาลครับผมนมตาล ขนมตาลครับ ขนมตาลครับผม โอ้ขนมตาลคุณยายหมอน สาธุครับผม ครับ ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ